สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตหุ้น ASIAN กันนิดนึงนะครับ สืบเนื่องจากมี พี พี เอฟ ซี เนี่ยขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับว่าให้ช่วยอัปเดตหุ้น ASIAN ให้หน่อย เนื่องจากผมเนี่ยเคยทำ ASIAN ไว้นะใน อี พี ที่ แปด นะครับ ช่วงประมาณวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับในภาพใหญ่นะ Time Frame Month สำหรับ ASIAN เนี่ยภาพใหญ่นะ ผมยังคงมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ อ่า ภาพใหญ่เนี่ยผมมองว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะ เอ่อ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เก้าบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับ ก็คือขยับไปเล่นในกรอบนี้แหละนะ เพราะว่าราคาวันนั้นที่ผมทำไว้ใน อี พี แปด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด บาท อ่า แท่งนี้แหละนะครับ แต่ยังขึ้นไปไม่ถึงนะ อ่า อยู่ที่ประมาณ เจ็ด บาท ก็ผมแนะนำให้ซื้อตอนนั้นก็คือไม้แรกเนี่ยที่ราคา เจ็ด บาทเลยนะครับ แล้วก็ไม้ที่สองเนี่ยซื้อที่เส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา แปดบาทยี่สิบห้า อ่า ตรงนี้นะ ผมมองว่าภาพใหญ่เนี่ย ผมมองว่าน่าจะจบขาลงแล้วนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็มีการวัดเปอร์เซ็นต์การลงเอาไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้ผมมองว่าน่าจะจบแล้วแหละ ทีนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เก้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ เดี๋ยวเราขยับไปดูใน Time Frame เอ่อ week กันนิดนึงครับว่าช่วงที่เขาเข้าไปเล่นในกรอบเนี่ยระหว่างเส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด กับเส้นระยะ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยราคาเนี่ยเขาเล่นในกรอบเส้นระยะแล้วก็มีการไปย่ำตามเส้นระยะสำคัญหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูใน Time Frame Week ครับ ใน Time Frame Week เมื่อเขาเนี่ยราคามาชนแถวๆเส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับที่ราคา แปดบาทยี่สิบห้า เนี่ยพอชนเสร็จปุ๊บแน่นอนว่าโอกาสในกรอบนี้นะครับทั้งขึ้นและลงเนี่ยในกรอบนี้มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาผ่านขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปชนที่เส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับที่ราคา สิบบาทสี่สิบ แล้วก็ย่ำเลยนะครับย่ำอ่าพอราคาเนี่ยไม่ผ่านเส้นระยะตรงลบ สามสิบแปดจุดสอง ที่ราคา สิบบาทสี่สิบ นะครับเขาอ่าลงมาชนแถวๆเส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เมื่อราคาแถวๆเส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา แปดบาทยี่สิบห้า เอาอยู่นะเขากลับไปเทสแถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง อีกครั้งหนึ่งที่ราคา สิบบาทสี่สิบ ผมมองว่าราคาเนี่ยจะเล่นในกรอบนี้นะครับช่วงนี้นะอ่าจะยังคงเล่นในกรอบนี้แหละ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เก้าบาทห้าสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา เก้าบาทห้าสิบห้า เนี่ยราคานี้น่าลงทุนอยู่ไหมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินกันครับ งบการเงินครับ สำหรับ ASIAN นะ เป็นงบ ไตรมาสสองแล้วนะครับของปีหกเจ็ด ในคลิปที่ อี พี แปด เนี่ยที่ผมทำไว้ตอนนั้นนะครับจะเป็นงบของปีหกหกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สินทรัพย์รวมครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าพันสองร้อย ล้าน หนี้สินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านถ้าดูจากหนี้สินตอนนี้ก็ถือว่า ยังดูดีอยู่ครับเนื่องจากหนี้สินตรงนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะแล้วก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์รวมด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับสำหรับหนี้สิน ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอของปีหกหกนะครับมี drop ลงมานะจากปีหกห้าตรงนี้ รายได้รวมครับไตรมาสสองของปีหกเจ็ดอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้าน กำไรสุทธิครับ อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าล้านตีกลมๆสักห้าร้อยล้านครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน เมื่อเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้เนี่ยที่ หกพันห้าร้อย ล้านผมมองว่าเราซื้อตอนนี้คือซื้อแพงกว่าเจ้าของนะ โดยมูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านนะครับแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน อ่าซึ่งตอนนี้ถือว่าแพงแล้วต่างจาก ครั้งก่อนนะครับใน อี พี แปด เนาะ อ่าตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าล้านนะอ่าเนี่ย ห้าพันหกร้อย ล้านอ่าใช่นะครับคือซื้อในปีหกหกตอนนั้นน่ะ ดูจากงบปีหกที่ใน ใน อี พี แปด นะครับก็ ถือว่าตอนนั้นเนี่ยซื้อได้ถูกอยู่นะครับช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กนะครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดบาทแต่เราซื้อตอนนี้ที่ เก้าบาทห้าสิบห้า นะครับ อ่า ไปดูในส่วนของ อัตราส่วนเงินปันผลครับหรือเปอร์เซ็นต์เงินปันผลเนี่ยณปัจจุบันนะครับผมมองว่าตั้งแต่ปีหกห้า หกหกและหกเจ็ดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย สำหรับปันผลเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเนาะเพราะว่าเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับมีปีหกสามกับหกสี่ตรงเนี้ยที่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ สิทธิประโยชน์กันครับ สำหรับสิทธิประโยชน์เนี่ยปันผลของเขานะครับเขาจะจ่ายปีละ สองครั้งนะครับ ปีละสองครั้ง ส่วนใหญ่นะครับมาจากกำไรสุทธินะมีบางปีนะครับที่มาจากกำไรสุทธิและก็กำไรสะสมนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะมาจากกำไรสุทธิ มาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ free float จากหน้าเว็บก็อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ในสตรีมมิ่งครั้งที่แล้วที่ผมเช็คมาน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมทำไว้ตอนนั้นช่วงประมาณเดือน เมษายนนะครับอ่าแท่งนี้ อ่าณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า อาจจะมีรายย่อยเพิ่มขึ้นแล้วเนาะนะครับจากตัวเลขตอนนั้นนะครับ ทีนี้ครับ จากกราฟแล้วก็ งบการเงินนะ ผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยนะเอาในความคิดของผมนะราคาปัจจุบันตอนนี้ถือว่าเป็นราคาแพงนะครับเพราะว่าเทียบจาก Market Cap นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านนะ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ที่ หกพันห้าร้อย ล้านผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองเรื่องของมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณแปดบาทแต่เราซื้อตอนนี้ที่ เก้าบาทห้าสิบห้า ตอนนี้ผมยังคงมองว่าแพงนะในส่วนที่เป็นสายสะสมนะครับอย่างผมนะผมอาจจะชะลอไว้ก่อนนะครับ ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วนะที่ผมแนะนำไปใน อี พี ที่แปดตอนนั้นเนี่ยถือว่าซื้อได้ถูกนะครับ ทีนี้ครับ สายเทคนิค ผมมองว่าตรงนี้นะ ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าบาทห้าสิบห้า นะครับตรงนี้ เก้าบาทห้าสิบห้า ผมมองว่ามารอรับแถวๆนี้ครับที่ประมาณเส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา แปดบาทยี่สิบห้า จะเป็นแนวรับแรกที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเนื่องจากราคาในกรอบนี้นะมีโอกาสทั้งลงนะครับและขึ้นในกรอบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำว่ามารอรับแถวๆนี้นะครับสำหรับสายเทคนิคนะ ที่เส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา แปดบาทยี่สิบห้า ครับ ให้เขาลงมาเสร็จแล้วเขาย่ำได้นะครับมีโอกาสที่เขาจะกลับไปเทสแถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง อีกครั้งนะครับที่ราคาประมาณ สิบบาทสี่สิบ สตางค์ตรงนี้ เป็นต้านถัดไปนะครับตอนนี้แนะนำครับมารอแถวๆนี้ดีกว่านะสำหรับสายเทคนิคครับที่เส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา แปดบาทยี่สิบห้า ถ้าเกิดว่าภาพใหญ่ตอนนี้ผมมองว่าน่าจะ จบรอบที่ตรงนี้นะครับอ่าน่าจะจบรอบที่ตรงนี้แล้วแหละเนื่องจากนะ ครั้งที่แล้วก็ที่เราดูกันใน อี พี ที่แปดนะครับเขาก็ลงมาเยอะแล้วล่ะนะครับที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แถวๆโซนนี้แล้วอะนะผมว่าน่าจะ กลับขึ้นไปได้นะครับ สำหรับ ASIAN ครับก็ประมาณนี้ครับ ในส่วน ของหุ้นตัวอื่นนะครับหากพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยอยากให้ผมนำหุ้นตัวไหนมาทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะ แล้วก็ในส่วนของการวิเคราะห์นะครับหากวิเคราะห์ไม่ถูกใจนะครับพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงผมขอฝากช่องนิดนึงนะครับ หากชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ